หอพักไม้เก่าหลังมหาวิทยาลัย ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เจออะไรแบบนี้ ที่นี่เคยเกิดไฟไหม้ใหญ่เมื่อ 10 ปีก่อน นักเรียนตายไปทั้งชั้นสอง เพราะประตูห้องถูกล็อกจากข้างนอก แก ได้ยินเสียงอะไรไหม แพร เพื่อนร่วมห้องสะกิดฉันตอนตี 3 ฉันได้ยินเสียงประตูไม้เก่าๆ เปิดปิด พรืด พรืด ดังมาจากชั้นบน คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฉันพยายามกลบเกลื่อนความกลัว แต่กลิ่นควันจางๆ ที่ลอยมาแตะจมูก มันไม่ใช่เรื่องปกติ พอเช้า ฉันตัดสินใจขึ้นไปดูชั้นสอง มันถูกปิดตาย แต่ฉันแอบเห็นเงาคนยืนเต็มระเบียงผ่านช่องประตูแคบๆ มีใครอยู่ไหมคะ ฉันถามออกไป ไม่มีเสียงตอบรับ ฉันผลักประตูเข้าไป ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย นอกจากฝุ่นหนาๆ และกลิ่นไหม้จางๆ คืนนั้น เสียงประตูเปิดปิดดังกว่าเดิมหลายเท่า กลิ่นควันก็แรงจนแสบจมูก ฉันรู้แล้ว วิญญาณของนักเรียนที่ตายในกองเพลิง ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ ทุกคืนวันครบรอบการเสียชีวิต พวกเขาจะปรากฏตัวเพื่อทวงถามความยุติธรรม และความหวาดกลัวจะปกคลุมหอพักแห่งนี้ไปตลอดกาล